ถ้าตัวนี้ตอบไม่ถูกนะ ผมเลิกทำเพจเพลินดี ตอนแรกกูเข้าใจมาเสมอเลยนะ ว่ามันต้องเป็นประเทศฮาวาย <laughs> คำจำกัดความของการที่ผมทายถูกนี่คืออัจฉริยะครับ จริงเหรอวะ เฮ้ย มีตาหามีแววไหมเฮ้ย นี่มันคาวบอยไม่ใช่เหรอ เอาอีกแล้ว โอ้ยพี่โป้วะกรี๊ดสิครับ กรี๊ดออกมา อัจฉริยะแท้ๆแม่คนบ้าบอเลยเก่งขนาดนี้นะครับ และในที่สุดผมก็ได้ชุดนี้ ครบแล้ว เย้ สวัสดีครับนี่คือเพอร์ดีรีวิวครับ วันนี้ผมมารีวิวของเล่นชุดหนึ่งที่ผมบอกว่ารักที่สุดเลย เหตุผลก็เพราะอย่างนี้ เพราะว่าผมเนี่ยไปเดินตามหาคือไปเดินตามเก็บในตลาดยุควินเทจตั้งแต่แบบคลองถมยังอยู่ที่เดิมอ่ะล้อมรอบโรงพยาบาลกลางอ่ะแล้วก็ไปเดินตลาดมืดเอาไฟฉายส่องตลาดไฟชงไฟฉายไปทุกที่แล้วก็คือไปเก็บทีละตัว2ตัวนะครับบางที่ก็ได้ตัวนี้มาบ้างได้ตัวนั้นมาบ้างสุดท้ายอ่ะผมตามเก็บทีละตัวทีละตัวใช้เวลาประมาณสัก5ปี6ปีกว่าจะครบ1ชุดและในที่สุดนะครับหลังจากที่ผมเก็บมาเกือบครบผมก็ไปเจอไอ้ชุดนี้มาเว้ย นี่ มาแบบยกแผงเลยและที่สำคัญข้างหลัง ดูคือมาแบบแพ็คเดิมมีใบปิดมาด้วยเอาละสินี่เอาแล้วถามว่าเอาแล้วชุดเดิมทำยังไงชุดเดิมขายครับ <laughs> ขายไปแล้วได้ชุดนี้มาแล้วก็อย่างนี้คือตามข้อมูลนะมันเป็นชุดผู้พันแซนเดอร์ชุดประจำชาติซึ่งออกมาเนี่ยทำมาในปี 1999 ที่ KFC นะครับผมได้ชุดนี้มาคือตามข้อมูลเนี่ยใครหลายคนก็บอกว่ามันมีทั้งหมด14ตัวเว้ยแต่ว่าเท่าที่ดูนะคือไม่ใช่14ตัวฟิลอ่ะทุกคนบอกว่ามันมี14ตัวแต่ว่าเท่าที่ผม recheck อะรวมถึงในตู้ที่ผมมีของเดิมอยู่ด้วยนะผสมไปมาแล้วเนี่ยแม่งมีทั้งหมด17ตัว17ตัวทำไมถึงมี17ตัวเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงรีวิวไปนะเอาอย่างนี้เดี๋ยวชุดนี้นะผมแกะออกมาก่อนเลยว่ามันมีตัวไหนอย่างไรบ้างและเป็นชาติไหนบ้างนะอ่ะพร้อมนะ ลุยเดี๋ยวแกะทีละตัววิธีการแกะของเราเนี่ยมันเป็นซองเดิมของมันอะที่มันจะมีแบบว่ามีลายผู้พันมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยเลยเนาะอยากจะแกะโดยที่ไม่ให้มันเสียนะครับวิธีการก็คือเราจะตัดเนี่ยไอ้จุดที่มันเป็นเหมือนที่เขาซีลมาเหมือนที่เขาซีลล้อนั่นน่ะเพราะอะไรแบบตัดที่ตัดแบบนี้เพราะว่าวันดีคืนดีเนาะสมมติว่าเอาชุดนี้ไปขายเนี่ยเราก็จะได้บอกว่าเอ้ยถุงเดิมผมมีนะผมมีใบปิดนะแล้วก็เราก็จะได้เอาไอ้ตัวพวกนี้นะยัดเข้าไปถุงเดิมแล้วก็เอาที่ซีลน่ะเข้าไปแล้วก็ซีลปิดได้เหมือนเดิมแบบนี้เลยนะครับเผื่อร้อนตังค์ <laughs> อ่ะตัดเลยนะครับมาอ้าวไม่คมอ่ะตาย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 กรรไกรออฟฟิศนี้มีอยู่ทั้งหมด70กว่าอัน <laughs> ไม่คมสักอันนี่ต้องเป็นกรรไกรของผมเองนะครับอันนี้คมแน่นอนชัวร์ 100% ไปตัดนี่เป็นไงเราต้องตัดเนียบๆด้วยฟังเสียงกรรไกรดิจี๊ดจี๊ดจี๊ดนะฮะนี่โอเค อันนี้มีใบปิดด้วยซึ่งอันเนี้ยประเทศเกรทบริเตนอังกฤษ
เกตบิเทนใช่
เกรทบริเตนอังกฤษฮะอังกฤษเฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าไอ้ตัวนี้คือเป็นตัวประเทศไทยเว้ยเพราะว่าแม่งไม่ใช่ไทยไม่ใช่ไทยเหรอวะคือแบบมึงดูหมวกดิเหมือนท่านเจ้าขุนน่ะ
ทรงเหมือนเจ้าขุน
เออ ไทยยังไงกูก็ว่าไทยอะกูว่าไปผิดหรือเปล่าวะแต่ว่าโอเคมันมีลายตัวอยู่ในนี้ไงก็โอเคอังกฤษก็อังกฤษวางนี่หนึ่งตัวไปครับแล้วก็ผมก็จะมีเอ้าแล้วไอ้ตัวนี้หรือว่านะสองตัวนี้มีความคล้ายคลึงกันคือถือไม้เท้าทั้งคู่แต่อีกตัวหนึ่งถือกระเป๋าอีกตัวหนึ่งไม่ถือเดี๋ยวในนี้เดี๋ยวเราดูว่าเฮ้ยไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นไทยก็ได้นะเพราะว่าถ้าตัวเป็นไทยเนี่ยมันจะไม่ใช่ทาสไงถ้าตัวเป็นไทยมันก็คือโดนปลดแอกแล้ว
อ่าใช่
ทุยทุยทุยแกะเลยดีกว่าอันนี้เฮ้ยจริงอันนี้ไทยแลนด์อันนี้จริงๆอันนี้ไทยแลนด์คือถ้าชุดเป็นอย่างนี้อันนี้ชุดไทยเลยแล้วถือไม้เท้าอังกฤษกับไทยเอาถือไม้เท้าด้วยกันเงี้ยเหรอโอเคอ่ะอันนี้ประเทศไทยนะครับแล้วเขาก็จะมีใบปิดมาด้วยนะครับซึ่งใบปิดข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดบอกเลยว่า perfect original assemble the kitchen with all the secret
แปลไทยหน่อยพี่แปลไทยหน่อยพี่
<laughs> แปลไม่ออกสัตว์อ่านยังไม่ออกเลยก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะข้างหลังเนี่ยใบปิดมันจะเป็นภาษาอังกฤษบอกอยู่แล้วก็มันคงจะเป็น detail ของตัวนี้แหละว่าเป็นชุดประจำชาติของประเทศไทยแล้ว detail รายละเอียดเป็นยังไงนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษนะอ่ะนี่ประเทศไทยวางลงไปเนาะมีความคล้ายกันอยู่นะเนี่ยอังกฤษกับไทยนะครับอันนี้ดูจากชุดเหมือนฮาวายเนี่ยนี่ครับอันนี้ฮาวาย ตอนแรกกูเข้าใจมาเสมอเลยนะว่ามันต้องเป็นประเทศฮาวาย <laughs> ไม่ใช่ USA มันคือ USA นะตัวนี้นะ ฮาวายเป็นประเทศป่ะ
เป็นรัฐ
รัฐฮาวาย
รัฐใช่
ใน USA
ใช่
อ๋อโอเคก็คือเข้าใจถูกแล้วโอเคโอเคอ่ะวางนี่นะครับอันนี้ฮาวาย USA สหรัฐอเมริกาแล้วก็ต่ออันนี้มีผ้าโพกหัวนี่น่าจะเป็นแบบประเทศทางชาติตะวันออกแน่นอนนะครับตะวันออกกลางอะไรประมาณนี้นะคือก่อนหน้านี้เว้ยเห็นเวลาเดินตลาดอะเราก็จะเห็นแต่ตัวพวกนี้เห็นตัวพวกนี้แล้วก็มันจะเป็นชุดต่างๆเนาะเราอะเห็นแต่ตัวแต่ไม่เห็นใบปิดมันวันนี้มีใบปิดมาด้วยเลยกระจ่างแน่ว่าวันนี้คือประเทศไหนนะฮะอย่างตัวนี้นะผมทายก่อนที่จะดูใบปิดนะตัวเนี้ยผมทายว่าอินเดีย
โอ้โหดูไม่ออกเลยพี่
ไม่รู้ลองดูเฮ้ยใช่นี่อินเดีย อินเดียเฮ้ยคือจะบอกว่าถ้าไม่เก่งเนี่ยนะถ้าไม่อัจฉริยะนี่มันไม่ได้นะฟิลอันนี้จริงๆนะทุกคนนะคือมันต้องอัจฉริยะนะมันถึงจะได้นะครับเพราะฉะนั้นคือคำจำกัดความของการที่ผมทายถูกนี่คืออัจฉริยะครับ อัจฉริยะคำเดียวเลยไม่มีใครอวยแล้วต้องอวยตัวเองก่อนอ่ะอีกอันต่อมาเอาแล้วไงอันนี้โพกหัวมันกันเดียนะอันนี้เดี๋ยวผมตัดออกมาก่อนยังไม่ดูไอตัวใบปิดมานะว่าเป็นประเทศอะไรนะเฮ้ยอันนี้ก็คือโพกหัวเหมือนกันนะดูออกเลยว่าคล้ายๆแบบช่างมุสลิมเหมือนกันนะ
มา
ใช่ทายก่อนนะมาเลเซียเอาผมทายก่อนมาเลเซียเพราะว่าผมเห็นที่ภาพตรงเนี้ยผมคุ้นๆว่าน่าจะเป็นมาเลเซียอันนี้นะมาดูไบกันครับดูไบมันอยู่ประเทศอะไรนะดูไบประเทศดูไบดูไบประเทศดูไบดูไบปิดไม่ใช่ดูไบประเทศนั้นไปกันใหญ่แล้วดูครับ
ประเทศอะไรพี่
สกอตแลนด์มาเลเซียมาเลเซีย จริงเหรอวะเฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น Great Britain แต่ข้างหลังเนี่ยคือเขียนใต้ตัวเลยอันนี้คือเขียนใต้ตัวเลยสกอตแลนด์สกอตแลนด์เหรออ๋อโอเคมันมีกระโปรง
ครับ วงลายสก๊อต
มีตาหามีแววไม่ดูแต่ภาพพาดอย่างเดียวนู่นไปไทยมาเลเซียบ้าบอ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้เห็นนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัจฉริยะก็พลาดได้มาเลเซียเห็นไหมฮะคือมันไม่มีอะไรที่มันจะแบบว่าถูกไปเสมอไปถูกไหมมันก็ต้องมีแบบว่ามีถูกมีผิดอะไรเงี้ยอันนี้ผมทำเองนะผมตั้งใจเอาอีกแล้วมีหมวยอีกแล้วอะมาลองดูครับนะลองมาทายดูโดยที่ยังไม่ต้องดูใบมันดูใบปิดมานะแกะออกมาฟ้าบโอเคลักษณะการยืนแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมฟันฉับเลย
อ่านเลย
มาเลเซียนี่ดูจากชุดมาเลเซียนะ
มาเลย
ผมว่ามาเลเซียวางไป มาเลมาเล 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 ไชน่ามาเลเซียประเทศจีน เรดาร์กูพังหมดแล้วเนี่ยทำไมมันขนาดนั้นนะจีนเหรออ๋อโอเคก็คือเป็นชุดแบบเป็นชุดอาแปะแล้วก็ อ๋อนี่เฮานี่เฮานี่เฮาอ่ะจีนฮะและผมก็ทำให้ดูแล้วว่าอัจฉริยะก็พลาดได้อีกหนึ่งนะครับพี่มาเลเซียมาเลเซียโอ้อันนี้ผมตั้งใจผมบอกเลยจริงผมรู้หมดแล้วแหละผมรู้หมดแล้วผมดูมาทุกอย่างแล้วแหละต่อ นี่อันนี้ผมรู้เลยนี่นะครับเพราะว่าลักษณะนี่เขาจะใช้คล้ายๆสฟิงค์แต่ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะตอนที่ไปเดินเจอคือผมว่านะถ้านึกย้อนความกลับไปเมื่อประมาณที่ผมเริ่มเก็บตอนนู้นน่ะเพราะว่าเจอไอ้ตัวประมาณอย่างนี้แหละที่มาบอกเฮ้ยน่ารักว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเริ่มเก็บมาแล้วก็เลยเริ่มตามว่าเฮ้ยมีตัวไหนตัวไหนตัวไหนบ้างนะแล้วตอนนู้นน่ะยังไม่ได้เปิดเน็ตดูด้วยนะว่ามันมีกี่ตัวเว้ยไปเดินเจอปุ๊บก็หน้าประมาณนี้เห็นหน้าผู้พันแล้วก็จะเป็นแต่งตัวชุดนู้นชุดนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเป็นผู้พันชุดประจำชาติแต่ก็เก็บมาก่อนค่อยเก็บไปตัวบางทีเจอตัวละ100 150 80อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับแต่เจอตัวประมาณนี้เลยชอบนะครับอันนี้เห็นเลยว่าลักษณะเหมือนกับสฟิงค์คล้ายๆเลยนะอียิปต์ชัดเจนมาดูใบกัน เป็นไงคนเก่งนี่อียิปต์ชัดเจนนะผมบอกเลยถ้าไม่อัจฉริยะอันนี้ไม่ได้อย่างนี้นะผมบอกเลยนะมาเลเซียมาเลเซียอัจฉริยะแท้ๆแม่คนบ้าบอเลยเก่งขนาดนี้นะครับต่อด้วยประเทศต่อไปนะครับอันนี้ใส่หมวกเหมือนคาวบอยว่ะประเทศอะไรที่มันต้องใส่หมวกคาวบอยวะ
อเมริกา
เนี่ยอเมริกาไปแล้วไงอเมริกาไปแล้วอเมริกาอยู่นี่ฮาวายไงประเทศที่ใส่หมวกเหมือนคาวบอยเหรอผมไทยก่อนนะ
ครับ
เม็กซิโกกูไปเม็กซิโกได้ไงทำไมกูนึกถึงเม็กซิโกวะ
มันติดกับอเมริกา
อาจจะเป็นอย่างนั้นเม็กซิโกนะลองดูอ่ะไป <laughs> เกาหลี <laughs> เฮ้ยนี่มันคาวบอยไม่ใช่เหรอทำไมไปเกาหลีล่ะ
ชุดแบบซีรีส์เกาหลีเก่าๆอ่ะ
อ๋อหมอโฮจุนเงี้ยเหรอ
อันอย่างนั้นนะ
เนี่ยนะคาวบอยไม่ใช่เหรอวะเอาโอเคเกาหลีคือเกาหลี เว้ยอุ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งสังเกตอีกอย่างหนึ่งเว้ยทุกคนว่าไอตัวที่เป็นใบปิดเขานะไอตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์บางใบเนี่ยจะเป็นธงประจำชาติด้วยอันนี้ก็คือเกาหลีเนี่ยอันนี้จะเป็นธงแบบเกาหลีเลยนะฮะจะเป็นเกาหลีเลยส่วนอันที่เป็นอียิปต์เนี่ยก็คือจะเป็นเนี่ยเขาก็จะเป็น พีระมิดพีระมิดพีระมิดพิซซ่าพีระมิดพิซซ่า
ปีซ่า
พิซซ่านั่นของเอ็นไอ้บ้าทุย พีระมิดพีระมิดนะครับมันก็จะคือเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยเนาะเป็นใบต่อใบเลยนะครับอ่ะโอเคไปได้เกินครึ่งทางแล้วนะครับคืออันนี้ผมยังบอกเลยนะครับว่าผมก็ยังคงความอัจฉริยะเหมือนเดิมอ่ะต่ออันนี้ลักษณะมันน่าจะเป็นคาวบอยแต่ไปไปมามาเฮ้ยไอตัวนี้เหมือนกว่าว่ะไอตัวนี้เหมือนกว่าไอตัวนี้เหมือนกว่านี่อันนี้เหมือนคาวบอยกว่าแล้วก็นึกถึงประเทศนี้ไอประเทศอะไรนะที่เป็นโยเกิร์ตโยเกิร์ตอะ
บัลแกเรีย
ประเทศบัลแกเรีย ไปถูกไม่ถูกไปครับบัลแกเรีย เม็กซิโก เม็กซิโกเม็กซิโกใช่ไหมเนี่ย เอาเรดาร์เรเดอร์พังหมดแล้วผมเนี่ยอะวางไปเม็กซิโกนะตัวนี้นะเอาจริงๆนี่ผมว่าเมื่อกี้นี่ใกล้เคียงนะฮะผมแค่อาจจะทายสลับกันนิดนึงประเทศบัลแกเรียเขาเรียกว่าสลับฟันปลาสับขาหลอกว่าใช้คำนี้สับขาหลอกให้ดูว่ามันวิธีการสับขาหลอกมันเป็นอย่างนี้นะครับเม็กซิโกมาออกตอนนี้เองนะฮะอ่ะต่อครับพี่เฮ้ยตัวนี้ผมรู้ตัวนี้ผมรู้ตัวนี้ผมฟันฉับเลยว่ายังไง 100% ผมให้ 1,000,000% เลยถ้าตัวนี้ตอบไม่ถูกนะผมเลิกทำเพจเพลินดีผมบอกเลย
ใจเย็นพี่
ผมเลิกทำเพจเพลินดีเพราะผมทำเรื่องประวัติเรื่องตำนานอย่างเงี้ยประเทศนี้ผมบอกเลยว่ายังไงก็โดนและเป็นประเทศที่ผมชอบมากด้วยดูจากชุดนี้ชัดอยู่แล้วญี่ปุ่น Japan นี่นะครับชัดๆเลยครับมาดูเฉลยผมบอกแล้วอัจฉริยะมีอยู่จริงอัจฉริยะมีอยู่บนโลกใบนี้จริงๆและปัจจุบันนี้ก็พูดต่อหน้ากล้องพี่ๆเลยว่าอัจฉริยะอยู่ตรงหน้าพี่ๆแล้วญี่ปุ่นครับดูปากนัชชาชัดๆนะครับญี่ปุ่น Japan บอกแล้วคนมันเก่ง วางไปอ่ะเหลืออีก5ตัวสุดท้ายมาไอตัวนี้นะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะฮะเวลาที่เดินตลาดนะเดินตลาดวินเทจยุคนั้นนะครับจำได้เลยอะว่าตอนที่ไปเดินตลาดคลองถมนี่เป็นที่หนึ่งนะคลองถมตอนสมัยที่ยังล้อมรอบโรงพยาบาลกลางอยู่แล้วเขาวางอยู่ตรงริมฟุตบาทอะแล้วก็เดินล้อมรอบเลยผมยังจำบรรยากาศได้เลยนะครับเจอตัวพวกนี้แหละนะฮะประมาณนี้นะแล้วก็จะเดินเข้าไปใกล้ๆร้านเขานะครับที่เป็นซอยแล้วก็ข้างซ้ายข้างขวาก็จะตะโกนแบบว่าเชียร์นะเชียร์สินค้าเขานะฮะโอ้ยพี่โป๊ะ
อันนั้นพันทิป
ฮะไม่ใช่บันทิปของผม
อ๋อเหรอ
ซอยนั้นเลยแล้วเขาจะมีสินค้าของเขานะตั้งงานอยู่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างเด้งไปเด้งมาโอ้ยพี่โป๊ะเปล่า <laughs> อ่ะมาถึงไอ้ตัวนี้แหละสปาร์ตันนักรบชุดนักรบสปาร์ตันกรีกประเทศอะไรวะ
กรีซ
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 กรีซสิครับกรีซออกมาระบายมันออกมา
กรีซสิครับ
ลองดูว่าใช่หรือเปล่านะครับและอันนี้คือ <laughs> ไม่กรีดโรมอิตาลีทำไมลืมนึกไปวะเพราะว่านักรบสปาร์ตันหรือนักรบอะนึกถึงแบบไอ้โคลอสเซียมอะสู้กันนะนี่เลย
กรีซสิครับ
นะฮะเหลืออีก4ตัวสุดท้ายนะครับอ่ะตัวต่อมาตัวนี้เนี่ยก็เป็นประเทศตะวันออกกลางอีกแล้วว่ะคาดว่านะมาเลเซียผมขอทายอีกทีนึง
มาเลเซียอาเซียนนะพี่
ฮะ <laughs> มาเลเซียอาเซียนโทษขอบินกลับมามาเลเซียนะผมฟันฉับเลยนะอันนี้มาเลเซียนี่เป็นไงบอกแล้วเทพชัดๆมาเลเซียเม็กซิโกพีระมิดปิซ่าประเทศบัลแกเรียกรีซอ่ะต่ออันนี้อ๋อ อันนี้แหละคาวบอยจริงๆแล้วฟิลอันนี้เป็นคาวบอยเลยครับแต่งเป็นคาวบอยเลยและคาวบอยอ่ะเม็กซิโกออกไปแล้วนะตัวนี้ประเทศอะไรวะเนี่ยอันนี้คาวบอยเลยชัดเลยว่าเป็นคาวบอยชัวร์คาวบอยเหรอกำลังนึกถึงไอ้ประเทศที่ของดีเป็นโยเกิร์ตอ่ะอีกทีนึงอ่ะ
บัลแกเรีย
ประเทศบัลแกเรียเหรอใช่ไหมประเทศบัลแกเรียวะบัลแกเรียเอาโอเคเชื่อไอ้ฟิลสักทีนึงไปครับประเทศนี่คือประเทศ Wild West คือประเทศอะไรวะ USA เอา USA มา2เหรอ
อ๋อยุคคาวบอยพี่
มี อ๋อยุคคาวบอยคาวบอย USA โอเคโอเคโอเคอันนี้ถือว่าได้ถือว่าได้เราหลงไปทางไหนแล้วนะไกลแล้วนั่นนะและอีก2ตัวสุดท้ายอันเนี้ยผมทายก่อน2ตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัว main นะมันจะเป็นตัว main ที่ไม่ได้มีประเทศของเขาอยู่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัว grand ของผู้พันเลยเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัว grand เลยนะผู้พันแซนเดอร์เกิดขึ้นที่ประเทศอะไรวะ
อเมริกา
อเมริกาเหมือนกันเนาะถ้าจะต้องมีประเทศให้กับเขานี่ก็ต้องเป็นอเมริกาอย่างงี้ป่ะ
ใช่พี่
คลาสสิกอ๋อเป็นตัวคลาสสิกใช่ไม่มีแบบไม่ขึ้นตรงกับประเทศไหนนะก็เป็นตัวคลาสสิกก็คือผู้พันเนี่ย act คลาสสิกของเขาก็คือเป็น act ที่แบบเขาผูกโบนะเป็นชุดกลางเลยนะครับแล้วก็อย่างนี้อย่างที่ผมบอกนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวผมอันนี้ผมแกะตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัวแล้วกันแล้วจะอธิบายว่าชุดนี้เนี่ยหลายคนบอกว่า14ตัวแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันมีเท่าที่ผม recheck นะมันมี16หรือ17ตัวได้ในระหว่างนี้นะใครรู้นะช่วยคอมเมนต์ทีว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันกี่ตัวกันแน่วะ14หรือ16หรือ17ตัวหรือมีมากกว่านี้อีกพิมพ์บอกมาหน่อยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวคลาสสิกอีกหนึ่งตัว ถามว่า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงอ่ะ2ตัวนี้นะแตกต่างกันตรงที่เก็บขยะ <laughs> เก็บขยะก่อนขอจัดมันจะได้แกลนิดนึงนะขอจัดให้มันเป็น curve นี้ก่อนโอเคนะครับมา ทะแดมและนี่คือทั้งหมดนะครับของชุดผู้พันประจำชาติในปี 1999 ที่เขาผลิตในปีนั้นแต่ว่าปัจจุบันกลายเป็น rare item ที่หลายคนเนี่ยถ้าชอบ KFC นะฮะสามารถไปหาเก็บได้นะครับฝากนิดนึงนะฮะผมก็คิดถึงบรรยากาศของร้าน KFC ที่มีจานนะฮะแล้วก็มีช้อนส้อมแล้วก็มีมีดที่มันเป็นมีดคือมีดเลยอ่ะมีดคือมีดเป็นเหล็กเลยนะเป็นสแตนเลสเลยอ่ะคิดถึงมากนะครับแล้วก็คิดถึงซอสที่วางขวดๆอยู่ในร้านแล้วก็หยิบแล้วก็เทเองนะครับคิดถึงปัจจุบันนี้จะหั่นไก่ทีนึงส้อมหัก <laughs> ช้อนหักอะไรอย่างนี้นะครับโอเคตามยุคตามสมัยไปนะครับใครคิดถึงเม้นโอเคมากันที่ชุดนี้หน่อยชุดนี้เนี่ยคือหลายคนบอกว่าถ้าเอาครบนะ14ตัวคือครบแล้วอันนี้ก็คืออยากจะบอกจากที่นับทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือจริง14ตัวครบจริงๆครับแต่อย่างนี้นะมันจะมีตัวที่แบบว่าใช้คำว่าตัวจะซ้ำก็ไม่ซ้ำแล้วก็จะเป็นตัวที่จะใหม่ก็ไม่ใหม่มันเป็นตัวแบบก้ำกึ่งอะก้ำกึ่งยกตัวอย่างนะฮะทำไมถึงบอกว่ามันจะมีตัวแลบออกมายกตัวอย่างเช่นเอาแค่2ตัวนี้ก่อนนะเนี่ยแค่2ตัวเนี้ยตัวที่เป็นตัวคลาสสิกอะครับเขียนคลาสสิกทั้งคู่เลยแต่อันนี้คือในใบที่มันมีข้อมูลในนี้เลยนะคือในใบเนี่ยชุดมันก็คือคล้ายๆกันเว้ยแต่ว่าโบอะเขาเรียกโบปะวะเนี่ยไทยไม่ใช่ไทย
โบไท
โบไทย ไอ้โบแล้วกันโบผู้พันเนี่ยคนละสีตัวเนี้ยโบผู้พันจะสีดำอีกตัวโบผู้พันจะสีน้ำเงินเป็นต้นแบบนี้นะครับคือมีความต่างอยู่นะคือถามว่าบางคนเก็บแค่ตัวโบดำได้ไหมแล้วอยู่ในชุดแล้วแค่14ตัวได้นะครับแต่ว่าเฮ้ยมันจะมีแบบตัวอย่างเงี้ยมันมีเหลือบๆสีอยู่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีอยากจะทำก็ทำเพราะผมดูในใบปิดเนี่ยมันก็คือแบบเอ้ยมันมีความต่างของสีอยู่นะเนี่ยไม่ใช่แค่นี้เว้ยไม่ใช่แค่ต่างแค่โบนะชุดนี่ อันนี้ก็ตัวคลาสสิกทุกคนดู มันคือตัวคลาสสิกมันคือ act เดียวกันนะนี่นะนี่คือตัวคลาสสิกแต่สีเสื้อผู้พันต่างไปอันนี้สีเสื้อผู้พันคือสีขาวแต่ตัวเนี้ยสีเสื้อผู้พันคือสีออกครีมครีมต่างไปเห็นป่ะมันมีความต่างอยู่เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่ามันก็จะมีตัวแบบตัวเพิ่มอ่ะเพิ่มมาครึ่งนึงเพราะว่าตัวเดิมนี่แหละแต่ว่าต่างสีตอนแรกผมก็คิดนะเฮ้ยเขาไปไอตัวนี้มันตากแดดเยอะป่าวะอะไรเงี้ยอ๋อแต่มันก็หรือว่ามันก็ครีมแค่เสื้อไงนะเพราะฉะนั้นก็คือโอเคอันเนี้ยมันมีความต่างอยู่นะครับอ่ะวางไว้นะฮะและยังไม่จบนี่ไอตัวนี้อีกไอตัวที่เป็นอังกฤษอ่ะอันนี้คืออังกฤษสีเสื้อหนึ่งอันนี้ก็อังกฤษเห็นไหมเห็นไหม ประเทศเดียวกันอังกฤษเหมือนกันถือไม้เท้าหนึ่งข้างเหมือนกันเนี่ยอันนี้คือเขาจับขึ้นมาได้เนี่ยจับไม้เท้าชี้เหมือนกันเป๊ะเลยทุกคนแอคเดียวกันเป๊ะแต่สีเสื้อต่างฮะเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยเป็นคำถามว่าอ้าวแล้วสรุปว่าทั้งชุดเนี่ยนะเอาเก็บครบนะกี่ตัววะนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเริ่มเก็บผู้พันแล้วแล้วก็เริ่มไปตามหาเนี่ยก็คือ search ข้อมูลเขาบอกว่า14ตัวครบครับนะฮะเจอหลายๆหลายๆที่ที่เขาปล่อยๆกันมาเนี่ย14ตัวครบครับอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆนะครบไหมครบจริงนะครับแต่ทีนี้มันก็จะมีตัวแลบๆเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างเช่นเนี่ยสีโบเปลี่ยนไปนะครับสีเสื้อเปลี่ยนไปแล้วผมเนี่ยเท่าที่ผม recheck แล้วก็ตามเก็บมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วใช้ระยะเวลาที่ประมาณเกิน10ปีแล้วนะที่ผมเก็บอายุนั้นนะผมใช้เวลาประมาณ 5-6 ปีถึงเก็บครบชุดพอเจออันเนี้ยเจอที่เป็นใบปิดอ่ะชุดนั้นผมขายนะครับแล้วผมก็เก็บชุดนี้ที่มันมีใบปิดด้วยรวมถึงมันมีซองด้วยไงก็เลยเก็บชุดนี้แต่ว่าไอตัวที่ไม่มีซองอ่ะผมก็ยังเก็บอยู่เพราะว่ามันจะได้ครบ17นะครับเท่ากับว่าเท่าที่ผมดูมาในช่วงระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วมันมีของพวกนี้ผ่านมือผมเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่มีตัวอื่นนอกเหนือจากนี้แล้วเท่าที่ผมเช็คนะคือถ้าได้มาบางทีก็โบดำโอเคมีแล้วนะครับบางทีโบน้ำเงินก็มีแล้วหรือว่าตัวอังกฤษนี้สีเสื้อก็จะมีแค่ประมาณนี้ไม่มีเกินไปจากนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะสรุปในมุมผมเองนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะถ้าผมสรุปมุมผมเองผมคิดว่า17ตัวอันนี้คือครบแล้วแหละเพื่อนๆใครมีมากกว่านี้คอมเมนต์บอกหน่อยหรือใครอาจจะมีแบบ36ตัวพี่ผมว่าแหละช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่ามันจะเป็นคำตอบได้ดีเลยสำหรับพี่ๆที่ตามเก็บอยู่นะครับแล้วใครกำลังตามหาอยู่นะครับเอ๊ะมันจะมีเพจหนึ่งชื่อเพจเลยนะฟิลเพจมันจะชื่ออะไรเพลินดีสโตอะไรสักอย่างนี่แหละไอ้เพลินดีสโตเนี่ย
สีส้มๆนะ
ไอ้โลโก้เพจสีส้มอ่ะเขาขายอยู่นะ
เขามีใช่ไหมพี่
เอาเขามีขายด้วยเผื่อใครอยากได้เนาะไอ้เพจคุ้นๆเจ้าของเพจหน้าตาดีด้วยนะ
ใช่พี่
นะมึงต้องใช่แหละ <laughs> โอเค นี่คือทั้งหมดนะครับของเพลินดีรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาของลงของเล่นเลยพวกนี้นะ มาให้พี่ๆได้ดูนะครับ มีหลากหลายมากๆนะครับ ของเล่นโดยเฉพาะของเล่นในยุค 90 เพียบเลยแล้วกัน ติดตามให้ดีแล้วกันนะฮะอ่ะฝากด้วยนะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพลินดีของเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ